จมูกที่เบี้ยวเอียงนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติหรือว่าจะเกิดจากสิ่งไหนนะคะ หมอในฐานะที่เคยเรียนศัลยกรรมมาก่อน จะบอกเลยว่าการผ่าตัดอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะ ถ้าเอียงแบบคุณอแบบนี้นะ แล้ววางซิลิโคนก็อาจจะเห็นความเอียงยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ การร้อยไหมจะตอบโจทย์ค่ะ เพราะลักษณะของไหมเนี่ยจะเป็นเส้นนะ เวลาเป็นเส้นเนี่ยคือสามารถตีขอบแล้วก็ปรับให้ตรงได้ จมูกที่คดเบี้ยวเอียงเนี่ยเขาตามศาสตร์บนใบหน้าคือจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะทุกคนดังนั้นเรามาปรับจมูกเบี้ยวเอียงกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหมอปูก็ได้ร้อยไหมนะคะสำหรับจมูกที่คดเบี้ยวเอียงเรียบร้อยแล้วนะ คือคดเป็นงูเลยนะคะ ไหมเนี่ยจะเข้าไปช่วยเติมเต็ม กระตุ้นคอลลาเจนในจุดที่เว้านะคะ แล้วก็ทำให้ดูละมุนนะคะ แลดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่ต้องไปผ่าตัดแล้วก็ไม่มีเวลาพักฟื้นก็สามารถทำได้เลย รวมทั้งคนที่เคยฉีดฟิลเลอร์แล้วจมูกคด รวมทั้งคนที่มีการผ่าตัดแล้วจมูกเบี้ยวเอียงนะคะ ทุกคนสามารถใช้ไหมปรับได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปรื้อการผ่าตัดหรือว่าไปขูดสารเหลวทิ้งเลยนะคะ เราสามารถใช้ไหมปรับไปได้เลย ที่สำคัญนะการปรับจมูกที่คดเบี้ยวเอียงเนี่ยช่วยเสริมนะคะ ให้ศาสตร์บนใบหน้าบริเวณจมูกเนี่ยถูกต้องแล้วก็เก็บเงินอยู่ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่คลินิกหมอปูอนุ 41 เลยค่ะ